ประเด็นของน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับผมอ่ะก่อนหน้านี้เฮาก็ได้ฮู้ข่าวเนาะว่าน้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับผมก็ไม่ได้ไปต่อกับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอ่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เฮาได้เห็นข่าวอยู่นะครับผมในโซเชียลเนี่ยเป็นกระแสร้อนแรงมากๆในการที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้เขาเอิ้นว่าปลดศิลปินหลายๆคนเลยนะครับผมน้องไดมอนด์ฤทธิไกรก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ไม่ได้ไปต่อกับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ว่าล่าสุดพี่น้องครับน้องไดมอนด์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งเว้าถึงประเด็นสัญญาเว้าถึงประเด็นที่จะไปอยู่วงสองบอนู่นนี่นั่นอีหยังจังใดอ่ะก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเว้าถึง ย้อนไปก่อนมือที่น้องไดมอนด์ได้โพสต์นะครับโพสต์บอกว่าขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจซ้อนุชและทีมผู้บริหารทุกคน ที่ได้ให้โอกาสไดมอนด์ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีแห่งนี้ จากวันแรกจนถึงปัจจุบันไดมอนด์ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างจากที่นี่ ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่างขอบคุณมิตรภาพดีๆจากทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับไดมอนด์และ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับบทสรุปเรื่องนี้ไดมอนด์ไม่ได้ร่วมเดินทางไปต่อกับวงนะครับ ซึ่งเป็นดุลยพินิจของทีมผู้บริหารได้ตัดสินอย่างชัดเจนครับน้อมรับและเคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารครับสุดท้ายนี้ขอชี้แจงแจ้งอย่างชัดเจนอีกครั้งผมในนามไดมอนด์ฤทธิไกร ได้ยุติบทบาทหน้าที่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณครับ ลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็มีอ่าน้องได้ออกมาอธิบายเนาะใต้โพสต์นะครับผมได้มาคอมเมนต์ตัวเอง กะบอกว่าเหตุผลที่ได้ออกไม่ทราบอย่างชัดเจนแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไปต่อทั้งวงหนึ่งและวงสองนะครับสุดท้ายนี้ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมครับ สำหรับใครที่คิดว่าไดมอนด์ไม่ได้ไปต่อเพราะดื่มแล้วทำงานไม่ได้ขอแจ้งให้ทราบตรงนี้ ขอแจ้งให้ชัดเจนตรงนี้เลยนะครับ ตลอดการทำงานของไดมอนด์ผมไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ไม่เคยทำเสียงานเออเดี๋ยวนะไม่เคยทำงานเสียหาย เต็มที่กับผลงานเสมอครับขอบคุณครับอ่าอันนี้ก็เป็นโพสต์ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ คือข่าวนี้หลายๆคนก็ฮู้แล้วล่ะที่น้องไดมอนด์บ่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแต่ว่าล่าสุดนะครับมื้อนี้สดๆร้อนๆครับ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอธิบายอย่างชัดเจนหลายๆประเด็นเลยบ่ว่าสิเป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นเรื่องการสั่งปลดก่อนหน้านี้แล้วก็ประเด็นที่สองคือประเด็นเรื่องสัญญา กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงประเด็นที่สามก็คือประเด็นที่จะไปวงสองหรือสาวน้อยลำเพลินต่อหรือไม่อ่ะมีสามประเด็นสามข้อหลักๆนะครับขออนุญาตมาอ่านเลยนะครับโพสต์ของน้องไดมอนด์เนาะ ไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับบอกว่าผมไดมอนด์ฤทธิไกรขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อตอบประเด็นต่างๆที่ออกมาซึ่งตอนนี้ทำให้ไดมอนด์ก็เองก็ไม่สบายใจไดมอนด์อยากขอชี้แจงประเด็นต่างๆที่ทุกท่านคาดหวังหรือสงสัยและเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบทางบวกหรือทางลบต่อไดมอนด์และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือ ประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่หนึ่งการสั่งปลดอย่างที่เคยโพสต์ก่อนหน้านี้ไดมอนด์ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไดมอนด์ก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนว่าเพราะอะไรและขอชี้แจงการดื่มน้ำเมาหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าใครเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมตลอดผมเคยพูดเสมอว่าไม่ดื่มส่วนเรื่องที่ผมหยุดงานนั้นหลักๆมาจากเรื่องสุขภาพเป็นหลักและผมคิดว่าการหยุดงานนั้นผมหยุดจริงๆเนื่องจากผมเป็นภูมิแพ้แต่เกือบทุกครั้งก็มีคำยืนยันจากทางแพทย์นะครับผมมีการลางานทุกครั้งและเรื่องอื่นๆนอกจากนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงเวลานี้อ่ะขออธิบายเรื่องแรกก่อนนะประเด็นที่ถูกสั่งปลดนะครับประเด็นที่ถูกสั่งปลดน้องไดมอนด์ก็ขอชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องอ่าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือการดื่มนะเพราะน้องเองบอกว่าย้ำบอกว่าน้องอ่ะเป็นคนที่ไม่ดื่มแล้วก็เรื่องที่สองประเด็นของเรื่องของการหยุดงานน้องก็บอกว่าที่น้องหยุดงานหลักๆก็จะมาจากเรื่องของสุขภาพนะอืมน้องเป็นภูมิแพ้และซึ่งเกือบทุกครั้งที่น้องหยุดงานหรือว่าลางานเนี่ยน้องก็จะมีใบรับรองแพทย์แล้วก็มีคำยืนยันจากแพทย์ทุกครั้งอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอื่นๆน้องก็ยังไม่ทราบเหมือนกันยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงเวลานี้ว่าเหตุผลที่น้องโดนปลดนั่นคือเพราะอะไรอ่าประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองก็คือไดมอนด์ได้เซ็นสัญญากับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเวลาสามปีครับจบฤดูกาลปีนี้แล้วยังเหลืออีกหนึ่งปียังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีแต่เท่าที่ฟังจากบอสโจได้ออกมาพูดในคลิปถือว่าเป็นการคืนสัญญาให้กับศิลปินและสามารถไปขึ้นวงอื่นไปขึ้นวงไหนก็ได้อ่ะประเด็นที่สองน้องไดมอนด์ก็บอกอธิบายบอกว่าเรื่องการเซ็นสัญญานะครับน้องเซ็นทั้งหมดสามปีน่าจะหมดไปแล้วแหละสองปีเหลืออีกปีหนึ่งจบฤดูกาลนี้ไปแล้วเหลืออีกปีหนึ่งแต่เท่าที่ฟังจากบอสโจบอสโจเคยออกมาเว้าเนาะว่าเรื่องสัญญาของไดมอนด์นะครับบอสโจบอกว่าได้คืนสัญญาประมาณนี้เนาะเฮาเคยได้ยินอยู่นะครับว่าบอสโจบอกว่าคืนสัญญาให้น้องไดมอนด์เนาะอืมแล้วก็ถือว่าเป็นการที่ คืนสัญญาให้ศิลปินอ่ะเรียกง่ายๆว่า ถ้าเป็นศัพท์ของภาษาหมอลำกับสิเอิญว่าฉีกสัญญาน่ะนะพี่น้องครับเข้าใจประมาณนี้แหละฉีกสัญญาหรือคืนสัญญาให้ศิลปินนะครับแล้วก็สามารถไปขึ้นกับวงไหนก็ได้อ่าไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วตอนนี้ก็คือไม่มีสัญญาไม่มีพันธะต่อกันนี่นะครับประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามนะครับคือ การไปขึ้นวงสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ไดมอนด์ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ไปวงสองครับ ตัวไดมอนด์เองตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ไปสังกัดที่ไหน ทั้งสิ้นเพราะตั้งใจไว้ว่าอยากให้เวลากับครอบครัวตามที่คิดไว้ก่อนหน้านะครับอ่ะ ประเด็นที่สามนะครับน้องไดมอนด์กับอธิบายข้อนี้ก็บอกว่า เรื่องที่มีข่าวมีกระแสว่าน้องจะไปขึ้นเป็นพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์บอนู่นนี่นั่นบอน้องก็ปฏิเสธแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่ได้ไปขึ้นวงสองนะครับ อ่า แล้วตอนนี้น้องก็ยังไม่มีสังกัดกับวงไหนน้องย้ำคำนี้นะครับผมอ่ะ ส่วนรายการหมอลำไอดอลผมยังตื่นเต้นและลุ้นมากๆว่าไดมอนด์ได้ไปต่อหรือไม่ฝากเป็นกำลังใจให้ไดมอนด์ด้วยนะครับ ทั้งนี้ไดมอนด์คนนี้ยังยืนยันคำเดิมว่ายังรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงและขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจซอนุชและทีมผู้บริหารทุกคน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ให้โอ ถ้าวงขออภัยนะครับถ้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ให้โอกาสผมในวันนั้น ผมก็คงไม่มี โอกาสได้เป็นไดมอนด์ที่ทุกคนรู้จักมากขึ้นในวันนี้ซึ่งไดมอนด์ยังภูมิใจเสมอที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีแห่งนี้ไดมอนด์ ยังจำไม่ลืมจากวันแรกจนถึงปัจจุบันไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างจากที่นี่ ได้พัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง และยังคงขอบคุณมิตรภาพดีๆจากทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับไดมอนด์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับขอบคุณอีกครั้ง รักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมลงชื่อไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับอ่ะเป็นโพสต์โพสต์นี้นะครับผมนี่นะของน้องไดมอนด์ล่าสุดนะครับนี่นะเป็นโพสต์นี้ อืมอ่ะนี่แหละพี่น้องครับกะน้องก็ได้ออกมาอธิบายอย่างชัดเจนเนาะสามสามประเด็นทั้งหมดนะครับประเด็นเรื่องการโดนปลดน้องได้อธิบายในเรื่องของว่าการดื่มหรือว่าเรื่องการลางาน ประเด็นที่สองก็คือประเด็นเรื่องสัญญานะครับประเด็นที่สามก็คือประเด็นที่น้องจะไปขึ้นวงสองหรือไม่ที่เป็นไปตามข่าวกระแสข่าวไหมน้องก็ได้บอกว่ายังยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ไปขึ้นกับวงสองและตอนนี้ก็ไม่ได้สังกัดที่ไหนอ่ะโอเคครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องไดมอนด์ฤทธิไกรต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปนะครับผมเคารพในการตัดสินใจของผู้บริหาร แล้วก็น้องไดมอนด์เองตอนนี้ก็เดินหน้าต่อนะครับไปในรายการหมอลำไอดอลก็ขอให้น้องปังๆ ขอให้น้องประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้น้องได้เป็นหมอลำไอดอลคนที่ สอง ของประเทศไทยนะครับผมอ่ะโอเคครับวันนี้บ่าวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ